สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ เริ่มต้นปีมีงาน มีเงิน มีโชค จะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code เบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fastech ครับ แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อน กั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ปิดผิวด้วย พี วี ซี เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อ ไลน์ at Fastech Shopee Lazada Knock Knock นะครับ หรือที่แท็กผลิตภัณฑ์ของ YouTube นี่ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปเรื่องดวงขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีนะ บอกไม่เข้าเรื่องสักที เปิดคอร์สออนไลน์ครับ วิชาโหราศาสตร์ไทยสไตล์ปังสิบทิศ เรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบ เนื้อหารายละเอียดเรียนทุกวันอาทิตย์นะ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สอนสดนะครับ ออนไลน์สัปดาห์ละครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ ครั้งละ สองชั่วโมง สามสิบ นาทีนะ บวกบวก หลักสูตรเนี่ยเรียนกันเต็มๆ หก เดือน เรียนตั้งแต่ศูนย์จากไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เลย เอาให้ทำนายดวงได้ ทำนายดวงได้นะครับ ไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎี รู้จักดาว รู้ราศีจบ ไม่ใช่ ไอ้อย่างนั้นเรียนกัน สองสาม วันนะ อันนี้เราอยู่กัน หก เดือน เคี่ยวจนสามารถทำนายดวงได้จริง เริ่มวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังตรุษจีนก็ลุยกันเลยนะ หมื่นสองพัน บาท กับ หก เดือน เรียนแบบคุ้มๆ แต่ถ้าตัดสินใจในปีใหม่เนี่ย มาลุยกับอาจารย์ตั๋งสักตั้งหนึ่งเนี่ยนะ เหลือ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ต่ำหมื่น หก เดือนนะครับ ที่อื่นเนี่ย โอ้โห บางทีผมไปเห็นยังตกใจเลยนะ เรียนกันแค่ สองครั้ง สี่ครั้ง หมื่น สองหมื่น ก็ยังมีนะครับ อันนี้ก็คือเราเรียนให้เป็นน่ะ ก็คือต้องอยู่กัน หก เดือนนะครับ หก เดือนอาทิตย์ละครั้งก็ หกสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครั้งครั้งละสองชั่วโมง นะ ก็ประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบชั่วโมงอะนะอยู่กันยาวๆ มัน มันเป็นหลักสูตรที่ว่าเรียนไปถึงขั้นนี้แล้วจะต้องทำนายดวงได้นะครับรับประกัน นะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอด แอดโหราเก้าหนึ่งห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ อ่ะมาเป็นเขาเรียกว่าครอบครัวเดียวกันปังสิบทิศนี่นะ แล้วจะได้ดูคลิปเป็นนะคนไหนทายมั่วคนไหนทายอะไรเนี่ยเราจะรู้เลยเอ้ยนี่ทายไม่ได้ถูกหลักการนะครับอ่ะ ลัคนาราศีสิงห์ เริ่มต้นปีเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าดาวเนี่ยเข้าตำแหน่งแหม่ เริ่มจะดูดีเริ่มจะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิงห์เนี่ยดีนะยิ่งปีหน้ายิ่งดียิ่งขึ้นเนี่ยปีนี้แหละหกแปดเนี่ยแต่ว่ามันก็ค่อยๆเริ่มไง ฉะนั้นมกราเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตา ค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวเราจะไปทีละดวงทีละดาวเนาะ เริ่มจากดาวพุธครับสองมกราคมนี่หยุดหลังหยุดปีใหม่ปุ๊บดาวพุธย้ายเลยนะสองมกราแหมวันลอตเตอรี่ออกซะด้วยนะและดาวพุธคือดาวการเงินของท่าน เอาละสินะย้ายเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นภพปุตตะ ปุตตะก็แปลว่าการเสี่ยงโชค แม่สองมกราลัคนาราศีสิงห์นี่ก็มีลุ้นเหมือนกันนะเพราะดาวการเงินขยับ ดาวโชคลาภขยับ ดาวพุธเนี่ยเป็นทั้งดาวการเงินภพกระดุมพระแล้วก็เป็นดาวลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จ ขยับไปสู่เรือนปุตตะที่แปลว่าการลงทุน แปลว่าการเสี่ยงโชค อ่ะ ลงตัวนะ ลงตัวนะ แถม ดาวประจำตัวของท่านก็รออยู่ตรงนี้ด้วยดาวอาทิตย์ อยู่ในเรือนพฤหัสคู่มิตร และดาวพฤหัสก็เป็นองค์เกณฑ์อ้าวอย่างนี้ก็ชัวร์สิ มันก็ชัดเจนดูดีเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะดาวการเงินและดาวโชคลาภขยับแปลว่าโชคลาภการเงินเดินหน้า คุณไปดูไปตั้งแต่พฤศจิกาธันวาเนี่ย การเงิน มันมีแต่มันมันนิ่ง เป็นไหมสิงห์ เพราะดาวพุธเนี่ยอยู่ในลาปกติหนึ่งเดือนเขาต้องไปแล้ว นะปกติเนี่ยมกราเนี่ยดาวพุธต้องอยู่แถวแถวมังกรแล้ว แต่อันเนี้ยเขาหยุดนิ่งอยู่ในพิจิกเนี่ยสองเดือนไง ใช่ไหมเพิ่งมกราเนี่ยเพิ่งเข้าราศีธนูอ่ะคิดดูดิ ธนูก็คือธันวา เพิ่งเข้าราศีธนูตอนเดือนมกราคุณคิดดู งั้นดาวพุธเนี่ย มันนิ่งมันช้ามันพักมนอยู่ ฉะนั้น อะไรที่มันพักอยู่มันนิ่งอยู่ การเงินกับโชคลาภครับ ฉะนั้นสองเดือนที่ผ่านมาเป็นไงรู้สึกเฮ้ยปีหน้ากูจะเป็นยังไงวะเนี่ย อาจารย์ตั๋งก็ทายไว้ว่าดีนะราศีสิงห์แต่มันยังไม่มีวี่แววอ่านี่ไง ตัวที่มันเป็นตัวชี้วัดตัวที่มันจะขยับเขยื้อนเนี่ย มันเริ่มมาให้เห็นแล้วสองมกรา การเงินและโชคลาภเริ่มเดินแล้วครับ นะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์และมันเกี่ยวกับการลงทุนบางคนบอกโอ้ยอาจารย์หงหวยอะไรฉันไม่สนหรอก ฉันลงทุนในหุ้นฉันซื้อนู่นซื้อนี่เป็นล้านๆนะกับพวกเลขพวกนี้ฉันไม่สนใจ ตีความหมายได้เช่นเดียวกัน อ่าใครจะเล่นหุ้นเล่นทองเล่นคริปโตหรืออะไรก็เป็นจังหวะที่สามารถเริ่มต้นได้หรือว่าลงทุนต่อยอดไปได้ พอร์ตที่นิ่งนานๆนะเช่นโอ้โหซื้อทองไว้ตอนนั้นตื่นทองกันนะช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยคนอื่นเขาได้กันฉันไม่ได้ฉันเข้าปุ๊บราคาทองร่วงเนี่ย <laughs> นะ ก็เนี่ยไงของเราดาวการเงินมันนิ่งไงครับนะโชคลาภมันนิ่งแต่ตอนนี้สองมกรามันมาแล้วฉะนั้นการลงทุนอะไรมันก็อาจจะงอกเงยขึ้นนะใครที่ลงพอร์ตไว้ทำอะไรไว้เนี่ย ดีขึ้นครับหรือถ้าใครที่เป็นสายตัวเลขชัดๆตรงๆเนี่ย มีลุ้นเลยนะสองมกราสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะอ่าฮะดูดีครับดูดี อ่ะ ถัดมาขยับมากลางเดือนเลยนะครับสิบสี่มกราดาวประจำตัวของท่าน นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรภพอริอ้าว ไม่ดีมั้งภพอริ แต่ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เป็นราศี ปัสสาวะราศี นี่ ใครจะมาใครเรียนเนี่ยมันต้องมีกฎเกณฑ์พลิกอะไรแบบนี้นะมาเรียนกับผมเนี่ย มันจะดูได้หมด คือลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นปัสสาวะราศีคือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นสัตว์สี่เท้าหรือสัตว์ใหญ่ ดาวอาทิตย์นั้นเมื่อเข้ามาสู่ราเข้าภพอริเนี่ย มันจะได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามากอุดมแปลว่าสมบูรณ์ ดาวที่คือดาวประจำตัวแปลว่าคุณ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อมมีพละกำลัง เข้าใจไหม ปัสสาวะ มีพระเคราะห์ ภูมิสุขเกาะ พระจันทร์ศูนย์ศูนย์นี่คือศูนย์ริยะนะไม่ใช่ศูนย์เลขศูนย์นะ พระจันทร์ศูนย์ศูริยะนะครับชื่อย่อ นะ ก็คือพระอาทิตย์นี่แหละเรือนดีทวีคูณกัมมกูลอริเขา เห็นไหม เรือนดีทวีคูณ ทวีคูณคือมีกำลังแรง งั้นดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพอริเนี่ยกลับกลายเป็นดีแปลว่าคุณมีพละกำลังที่จะเอาไป ชนะอุปสรรคได้ อะไรที่มันติดขัด อะไรที่มันเชื่องช้า อะไรที่มันมีปัญหาที่คิดไม่ออกแก้ไม่ได้ สิบสี่มกราเป็นต้นไปโชะ มี power มีกำลัง ผ่านมาทำอะไรไม่ค่อยมีคนสนใจหลังจากนี้ คำพูดการกระทำของเราจะเริ่มมี power มีอำนาจมากขึ้น เพราะดาวประจำตัวได้อุดมเกณฑ์ แล้วไปเป็นอุดมเกณฑ์ในเรือนอริแปลว่า ไปแผงฤทธิ์แผงเดชอยู่ในเรือนที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็คือกับเท่ากับการไปแก้ปัญหา ไม่แย่ ไม่แย่ คือปีเนี้ย ปีหกเจ็ดที่ผ่านมาก็เป็นปีที่จะต้องเจออุปสรรคปัญหาต่างๆนานาอยู่แล้วเข้าใจไหม เพราะดาวเสาร์เนี่ย โอ้โหมันอยู่นี่มาปีกว่าแล้ว นะตั้งแต่ สะ มิมีนาหกหก ตั้งแต่มีนาหกหก นะ อยู่ตรงเนี้ยยาวๆนะครับอยู่ตรงนี้ยาวๆแล้ว ฉะนั้น เจอปัญหามาตลอดอยู่แล้วชาวลัคนาราศีสิงห์แต่ครั้งนี้เป็นจังหวะที่ตัวท่านเองจะมีฤทธิ์มีเดชไปแก้ปัญหาได้ นะครับ ก็เรียกว่า ดวงพลิกอ่ะ จังหวะชีวิตฟื้นนะครับถือว่าเป็นจุดที่ดูดีชัดเจน นะถ้าเป็นราศีอื่นก็ตายเดดาวประจำตัวเข้าภพอริก็ตัวเองไปเจออุปสรรค ตัวเองไปเจอปัญหาแต่บังเอิญมันเป็นลัคนาราศีสิงห์ซึ่งเป็นปัสสาวะ ราศีปัสสาวะ มันได้อุดมเกณฑ์พออุดมเกณฑ์มันกลายเป็นดี นะเรือนดีทวีคูณกรรมกูลอริเขา เห็นไหม ชัดเจน ถัดไปสิน่าพุธ พุธขยับแล้วนะ พุธขยับเข้าเรือนอริ อ่า อริอีกแล้วนะ แต่ก็อย่างที่บอกตัวท่านเป็นอุดมเกณฑ์ไปแล้วฉะนั้นดาวการเงินเข้าภพอริก็แปลว่าเอ้ยการเงินเนี่ย มันเริ่มดี มันเริ่มดีจากวันที่สองมกราเนี่ย พอเข้าสู่วันที่ยี่สิบก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ต้องมีอุปสรรค ชีวิตมันไม่ง่าย ชีวิตมันไม่มีอะไรที่แบบหนึ่งแล้วไปสองแล้วไปสามแล้วไปสี่หรอกครับ มันเริ่มดีพอเริ่มดีเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีปัญหามาให้แก้ เห็นไหม การเงินเนี่ยเฮ้ยเริ่มดีเริ่มมีเงินเข้ามาเริ่มชัดเจนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาติดขัดปัญหาตรงนั้นติดขัดปัญหาตรงนี้ อันนี้เป็นธรรมดา แต่มันจะผ่านพ้นไปได้หรือไม่ผ่านได้ครับไม่ต้องกลัว หนึ่งดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวคู่สมพลกับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือน ฉะนั้นเขามาอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้แสดงฤทธิ์เดชในเรื่องของความเสียหาย สอง ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟ ฉะนั้นพอมาอยู่เนี่ยเกื้อกูลกันตรงเนี้ยก็สวยงาม ดาวเสาร์มันก็เป็นดาวธาตุไฟเหมือนกัน ฉะนั้นอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่ธาตุ พุธก็ไปอยู่ในเรือนคู่สมพล อาทิตย์กับพุธเนี่ยก็คู่บริหาร ฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่ท่าน มีโอกาส แก้ปัญหาและได้รับความสำเร็จ บางคน อาจจะต้องแก้ปัญหาเรื่องการเงิน หรือบางคนก็ใช้เงินแก้ปัญหา ใช้เงินแก้ปัญหาอะไร เอ้ย อะไรมันติดขัด มันเสียหายไม่อะไร เอาเงินเรามี เราก็ เอาเงินตรงเนี้ยไปจัดการ แล้วมันก็สำเร็จ คือผลสุดท้ายมันสำเร็จนะครับ นะ เพราะว่าดาวประจำตัวเป็นอุดมเกณฑ์ ฉะนั้นเมื่อตัวเองไม่เสียหายเนี่ยนะ โอเค มันอาจจะมีเรื่องของใช้จ่าย เอาเงินไปแก้ปัญหาใช่ไหม แต่มันไม่ใช่เอาเงินไปแก้แล้วเงินเราหมด เงินเราล่มจม มันไม่ใช่อย่างนั้น บางครั้งมันก็เรื่องง่ายๆ หญ้าปากคอก จะทำโครงการใหญ่มันก็ต้องลงทุน พอลงทุนเกิดปัญหาติดขัดนู่นติดขัดนี่ อ่ะ เงินสำรองเราก็ต้อง support ออกไป เพื่อให้ตรงนี้มันผ่านพ้น แล้วมันผ่านพ้นได้ เพราะดาวประจำตัวได้อุดมเกณฑ์ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะ แป๊บเดียวในช่วงสัปดาห์นี้ ยี่สิบ มกราคมจนถึง ยี่สิบห้า มกราเนี่ยนะ ห้าวัน เจ็ดวันอาทิตย์นี้นะนะ อ่า มันมีเกณฑ์เขาเรียกว่าขัดแย้งปากเสียง ทีนี้อยู่ที่ว่าท่านอยู่ในแวดวงไหนใช่ไหม ถ้าเป็นแวดวงที่พูดจา สามารถดีเบต สามารถ discuss ถกเถียงกันได้ในเรื่องงานเนี่ย มันก็โอเค เพียงแต่ว่าก็ให้เขาเรียกว่าพูดอะไร พูดตรงได้ แต่ให้ถนอมน้ำใจสักนิดหนึ่ง ใช่ไหม เพราะมันมีดาวพุธกับอังคาร คู่นี้เขาเรียกว่าคู่ตรง นะ เขาเรียกว่าเป็นคู่ตรงไปตรงมา คิดยังไงพูดไปอย่างนั้น เกลียดคือเกลียดก็พูดไปเลย และยิ่งลัคนาราศีสิงห์ด้วย เป็นคนที่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ซ่อน ไม่เก็บ เป็นคนจริงใจ เป็นคนเปิดเผย ลัคนาราศีสิงห์ ฉะนั้น ถ้าเงียบก็คือเงียบเลย แต่ถ้าพูดก็คือ ถ้ามันผิดแล้วเราเห็น เราก็พูดเลย แล้วเราก็ ซัดตรงๆ นะ แต่ นี่ไง ด้วยความที่ อ่ะ คู่นี้เป็นคู่พูดตรง อังคารกับพุธเนี่ย มันเล็งกันเห็นไหม แล้วมันเล็งกันในอริ เล็งกันในวินาศนะครับ อันนี้คู่พูดตรง แต่อันเนี้ยเป็นคู่พูดแรง คืออาทิตย์กับอังคาร ฉะนั้นมันมีเกณฑ์ของพูดตรงด้วยและพูดแรงด้วย พูดตรงอ่ะแต่ถ้าเกิดพูดแบบถนอมน้ำใจ พูดด้วยความหวังดี อาจจะเป็นการตำหนิติเตียน discuss ถกเถียงดีเบตหรือ complain กันเนี่ย ก็มันก็ยังพอได้ แต่ถ้าเกิดเนี่ยมันมีดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย มันอาจจะมีความแรง เอาง่ายๆว่าพูดอะไรก็พูดไป แต่อย่าพูดเพื่อสร้างศัตรู เข้าใจไหม หรือแหมมันตีความได้หลายอย่าง ถ้าคุณจะตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเอามันให้ให้ให้เละ คุณก็มีโอกาสชนะ เออ ถ้าอันนี้คือผมพูดให้ประนีประนอมก่อนไง ใช่ไหม แต่สำหรับกรณีบางคนอ่ะ เฮ้ย มันถึงเวลาที่ไม่มึงก็กูต้องอยู่ต้องไปเนี่ย อันนี้ก็สามารถตัดสินใจเด็ดขาด ซัดไปตรงๆได้เลยนะ ก็คือเราอยู่มันน่ะไป <laughs> เออ เอา เอาประมาณนี้นะ เอาประมาณนี้นะ อันนี้ในแง่ของการพูดจาอย่างเดียวนะ ตีความไปจนถึงขั้นกฎหมายได้นะ ฟ้องร้องอะไรกันอย่างเงี้ยนะ คือถ้าทนไม่ไหว ถูกดูหมิ่น เสียศักดิ์ศรี หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ ก็ดำเนินการแบบเด็ดขาดก็ได้ ใช่ไหม เออ เราไม่ได้ไปทะเลาะเบาะแว้งด้วย ไม่ได้ไปไปด่ากลับนะ กูส่งหมายศาลไปเลย อะไรลักษณะเงี้ย ถ้าโดนหมิ่นประมาท หรือโดนกดดัน หรือโดนดูหมิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย จัดการไปเลย นะ ไม่รับกระเช้า รับแต่เงินสด อะไรอย่างลักษณะแบบเนี้ยนะ อันนี้ก็คือพูดให้ คือแต่ละคนมันมีเรื่องราวที่มันฟังก์ชันมันต่างกัน แต่มันอยู่ในเครือๆเนี้ย เออ บางคนอาจจะแค่เรื่องงาน ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ พูดคุยกันตรงๆ คอมเมนต์กันได้ อะไรเงี้ย อันนี้ผมก็จะพยายามพยายามบอกว่า เฮ้ย ก็ตัดบัวให้มันเหลือใยไว้บ้าง ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เป็นคู่อาฆาต หรือโอ๊ยทำกับเราเกินไปอย่างเงี้ย เราก็สามารถจัดการขั้นเด็ดขาด ทีนี้ขั้นเด็ดขาด ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าให้ใช้กำลัง หรือเขาทำให้เราเจ็บใจ เราก็ไปด่าเขาให้เขาเจ็บใจยิ่งกว่า ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ควรนะ คือถ้าเราเจ็บใจดูหมิ่น ดูหมิ่นเกียรติ หมิ่นศักดิ์ศรีเราเนี่ย ก็ล่อนไปเลยหมายศาล จัดให้มันหนักๆ แล้วคุณมีสิทธิชนะ เข้าใจไหม คุณมีสิทธิชนะเพราะอะไร อริวินาศไง เนี่ยเห็นไหมอริกับวินาศมันเล็งกันเนี่ย แสดงว่ามันตีกันเนี่ยเราชนะ และดาวประจำตัวเราเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ด้วยกลัวอะไรอ่ะ ใช่ไหมแล้วดาวพฤหัส เนี่ยพฤหัสคือกฎหมายก็ยังอยู่ในมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะดาวพฤหัสก็ยังช่วยเหลือเป็นองค์เกณฑ์อยู่ตรงนี้ สบายใจ และตัวที่เข้ามาช่วยนี่เห็นไหมมันแป๊บเดียว เพราะดาวอังคารมันหนีแล้ว แล้วมันหนีไปไหนไม่หนีมันหนีเข้าเรือนลาภะเอาละสิ <laughs> นี่ไงผมตังหงิดตังหงิดว่าเฮ้ย ถ้ามีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นฟ้องร้องอะไรกันเนี่ย ให้คุณฟ้องแล้วคุณมีสิทธิชนะแล้วแล้วได้เงินด้วยเพราะอะไรเห็นไหม มันได้ลาภไง เนี่ยคู่ที่มันทะเลาะกันอยู่เนี่ย มันแตกหักอาทิตย์อังคารเนี่ยนะอาทิตย์พุธเนี่ยคือวิวาวิวาทะ เนี่ยเขาเรียกคู่วิวาทะ พูดตรงปากจัดเนี่ยนะพุธอังคารแต่พุธอาทิตย์เนี่ยไอ้อังคารอาทิตย์เนี่ยตัวตัวนี่เลย ตัวแตกหักเลย นะมันต้องมีคนเอาง่ายๆคู่นี้เจอกันอ่ะต้องมีคนแพ้คนชนะ ต้องมีคนแพ้คนชนะ เอาวันตายคู่เนี้ย เผอิญพอมันชกกันแล้วเนี่ยเห็นไหมยี่สิบห้าปุ๊บนี่เข้าลาภะเลยหนีไปเข้าลาภะเลยแสดงว่าเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งไม่ว่าจะถึงไม่ว่าจะอยู่ในขั้นการเจรจาการเขาเรียกว่าพาดพิงกันไปกันมาหรือถึงขั้นเป็นคดีความ ท่านก็จะได้รับผลดีเห็นไหมเพราะมันเข้าลาภะ สวยครับ พอเข้าลาภะนี่ก็สวยเลย แต่ให้ระวังในเรื่องของข้อข้อดีมันเข้าลาภะมันดีแน่แต่ อาจจะต้องระวังเพราะว่ามันไปเจอกับมันไปตีโกนกับเสาอีกแล้วก็คือคู่อุบัติเนี่ยคู่อุบัติเหตุ นะครับก็ระมัดระวังเดินทางอะไรลักษณะแบบนี้ เนาะ ถัดมาครับดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานดาวพระศุกร์เข้าเรือนมรณะเป็นมหาอุด ไม่ได้แปลว่าตกงานนะ กัมมะมรณะไม่ได้แปลว่าตกงานนะ เข้าใจไหม มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทาง แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้น มันดีขึ้น ย้ายงานย้ายตำแหน่งก็ได้ตำแหน่งสูงขึ้น อาจจะต้องเดินทางไกล ไปรับตำแหน่งใหม่ ทางไกลหรือ ตำแหน่งเยอะขึ้น ก็อยู่ไม่ติดที่ต้องเดินทางไปคุม ถ้าเป็นเอกชนเงี้ยคุณ อยู่ระดับ State Manager แล้วคุณอาจจะขึ้นเป็น Area Manager เห็นไหม ขึ้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าสายอ่ะ อ่าทีนี้ต้องคุมแล้วเฮ้ยคุม ภาคเหนือทั้งหมดเอาละทีนี้เดินทางสนุกเลยไปคุมภาคอีสานหรือ ไปต่างประเทศไหมนะไปดูภาคพื้นเอเชียไปดูประเทศเพื่อนบ้านไปเลยมีโอกาสทั้งนั้นแหละ เพราะหนึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีมีนเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุด แปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ ดาวศุกร์คือดาวการงานครับ งานสูงขึ้น เพียงแต่ว่ามันเข้ามรณะก็ต้องตีความว่ามรณะเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไง จากเดิมอยู่ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงเพราะมันมรณะไป พอมรณะไปอ่ะมันกลายเป็นมหาอุดที่แปลว่าสูงขึ้น และที่สำคัญ ดาวศุกร์เนี่ยมันเข้ามรณะก็จริงนะแต่มรณะเนี่ย มันเป็นบ้านของดาวพฤหัส และดาวพฤหัสอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกัมมะ เห็นไหมมรณะ กัมมะ กัมมะมรณะ ศุกร์อยู่เรือนพฤหัสพฤหัสอยู่เรือนศุกร์ มันแลกกัน พอแลกกันแล้วมันไม่ได้แปลว่าสูญเสียนี่คำว่ามรณะมันไม่ได้แปลว่าสูญเสียเพราะมันไปแลกกับกัมมะ แสดงว่ามันมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน และงานก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงมันแลกกันไปแลกกันมาแต่มันแลกกันแล้วดีเพราะมันจะเป็นเกษตราธิบดีทั้งคู่ อย่างนี้เขาเรียกว่าแลกเรือนเกษตร และแลกดีด้วยเพราะมันแลกกันแล้วดวงหนึ่งเป็นอุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ สบายใจ งานดีมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยาย สบาย แล้วดาวพฤหัสนั้นน่ะ ก็เป็นองค์เกณฑ์ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ เขาเรียกว่าปัสสาวะทศเกณฑ์ ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวะเนี่ยชื่อของดาวพฤหัสคือชีวะชีวะจันทร์ภูมิเมน ภูมิเมนคืออังคารผ่องแผ้ว อีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้ว ยศนั้นถึงพระยาเห็นไหม เห็นไหมออกฤทธิ์แล้วเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยออกฤทธิ์แล้วยศนั้นถึงพระยาเพราะมันแลกเรือนกับดาวเนี่ยแลกเรือนกับศุกร์พอดีเลยและศุกร์เป็นอุดด้วย พฤหัสมาอยู่ในเรือนการงานการงานดีอันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่มันจะออกฤทธิ์ส่งผลให้ก็ตอนที่ดาวศุกร์เนี่ยเข้าตรงเนี้ย จริงๆมันส่งผลมารอบนึงแล้ว ตรงช่วงเดือนพฤศจิกา เห็นไหม นี่เพราะมันแลกเรือนกันที่ดาวพฤหัสตรงนี้รอบนึงแล้วนะครับ อันนี้มาอีกรอบนึงเร็วด้วยยี่สิบแปดมกราเองโอ้โหมาแล้ว สวยเลยครับ สวยเลยครับ อันนี้เขาเรียกแลกเรือนดีถึงแม้ว่าจะมีความ มรณะเข้ามาเกี่ยวข้องมรณะก็ตีความว่าเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงแล้วเป็นอุดมันก็แปลว่าสูงส่งขึ้นเปลี่ยนแล้วดีขึ้นครับฉะนั้นไม่ต้องกลัว สุดท้ายอ่ะมาแบบปลายเดือนเลยครับดาวพระเกตมาแล้วจ้า <laughs> ดาวพระเกตเข้าเรือนการเงินอ่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่ม เริ่มมาแล้วครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดาวพระเกต ดาวเทพดาวทิพย์มาอยู่ในเรือนการเงินมันไปกระตุ้นเรื่องเงิน นะไปกระตุ้นเรื่องเงิน ฉะนั้นชัดเจนและดูดี นะ อันเนี้ยแหม มันจะมาออกฤทธิ์ ปลายเดือนแล้วอะ เดี๋ยวมันจะยกยอดไปที่เดือนกุมภาแล้วกันเนาะเพราะเดือนกุมภาเนี่ยมันจะแสดงผลแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยและเดือนกุมภาเดี๋ยวก็มีดาวขยับมารองรับ อย่างตอนเนี้ยดาวเกตอยู่ตรงเนี้ย มันถึงใครบ้างมันถึงดาวพฤหัส เนี่ยคู่เนี้ย เนี่ยคู่เนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศล อันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า งั้นปีใหม่เนี่ยมีโอกาสนะ พฤหัส นี่นะนะดูนะพฤหัสเนี่ยเกตนะแล้วก็ดาวพุธเนี่ยนะ โอ้โหตี เนี่ยทำมุมตรีโกณถึงกันสามเหลี่ยมแบบเนี้ย คุณอาจจะได้ ไปข้องเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องศาสนา ศาสตร์ลี้ลับ หรือโหราศาสตร์อะไรลักษณะแบบนี้ นะลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสเลยนะ เพราะว่าพุธเนี่ยมันคือวิชาการความรู้ตัวเลขตัวหนังสือ พฤหัสเนี่ยความรู้คุณธรรม เกตนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความลี้ลับ บางคนไม่ได้มาเรียนโหราศาสตร์ก็อาจจะ ไปเรียนการดู ศิลปะ ไปเรียนการดูพระเครื่องหรือไปศึกษาอาจจะไปเรียนจริงจังหรือไปเรียน แบบเป็นคอร์สคอร์สอะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้ เกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับอ่ะ นะเนี่ยพฤหัสเกตแล้วก็มีพุธด้วยแล้วมีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ท่านอยู่ด้วยนะ ถ้าใครว่าจะเรียนอะไรดีก็นี่ครับแอดไลน์โหราเก้าหนึ่งห้ามาเรียนโหราศาสตร์กัน แล้วจะได้ใช้วิชา ใช่ไหมใช้วิชาในการเฮ้ยอย่างน้อยดูดวงตัวเองได้ก็คุ้มแล้วดูได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วถ้าเรียนไปเนี่ยใช่ไหมดาวไหนย้ายเป็นยังไงอะไรต่างๆนานา เออ แถมยังดูให้คนรอบข้างได้ด้วย นะครับ สามสิบมกราโอ้โหวันปิด วันปิดรับสมัครพอดีเลย <laughs> นะเริ่มเรียนสองกุมภานะสามสิบมกรานี่ก็ต้องก็ต้องไอ้นี่แล้วแหละ นะจะจะมาแบบโอ้โห ทันด่วนเลยก็ไม่ได้นะครับอ่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยรับฟังนะ ดวงเดือนมกราคมเนี่ยลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเฮ้ยดีดีมีเยอะกว่าเสีย มันจะมีคือมันเสียในกระบวนการขั้นตอน นะเพราะมันมีเรื่องของอริเรื่องของมรณะเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่พอเอาจริงๆเนี่ย มันสำเร็จหมดเลย มันผ่านพ้นไปหมดเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ และทุกสิ่งที่มันเป็นตัวจบ มันคือได้โชคได้ลาภได้งานครบ เงินด้วย นะฉะนั้น ฝากกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่เบอร์พร้อมเพย์หรือ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีสิงห์นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเริ่มต้นปีมีงานมีเงินมีโชคโอ้โหฉลกฉลา เฮงปังรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ